สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เพราะรักเลยหึง ถ้าไม่รักก็คงไม่หึงกันหรอกนะ เชื่อว่าทุกคนคงคุ้นเคยกับคำคำนี้ดี ผู้หญิงกับความหึงเป็นของคู่กันครับ แต่ไออารมณ์หึงหวง บางทีมันก็ต้องมีขอบเขตใช่ไหมล่ะครับ หึงพร่ำเพรื่อ ผู้ชายใช่ว่าจะชอบ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 ข้อเช็ค รู้เลยว่าคุณขี้หึงเกินไปหรือเปล่านำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน คุณเคยสังเกตตัวเองกันบ้างไหม หากยังไม่รู้ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 ตามติดชีวิตเขามากเกินไป คุณเอาชีวิตตัวเองไปผูกกับเขามากจนเกินไป และเพราะคุณระแวงว่าเขาจะมีคนอื่น หรือคนอื่นจะมาจีบเขาหรือเปล่า ยิ่งทำให้คุณติดตามชีวิตเขามากเข้าไปอีก อาจไม่ได้ทำให้เขารู้ตัว คุณอาจจะแอบไปที่ทำงานของเขา แอบถามเพื่อนของเขาว่ามีใครเข้ามาหาเขาบ้าง แอบดูเขาอยู่ห่างๆ บอกเลยครับว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันมากเกินไปครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำมากกว่าการติดตามชีวิตของเขาก็คือการเชื่อใจเขาครับ ยิ่งคุณทำแบบนี้คนที่จะไม่มีความสุขเลยก็คือตัวของคุณเองนั่นแหละครับ ข้อที่ 2 ระแวงการใช้โซเชียลของเขา เพราะเทคโนโลยีมันก้าวไกลทำให้คุณระแวงมาก เวลาที่เขาจับโทรศัพท์ขึ้นมาแชทหรือดูอะไรทำให้คุณมักจะตามดูว่าเขาทำอะไรกับแอปพวกนั้นบ้าง ตามเช็คดูว่าเขาเป็นเพื่อนใคร กดไลค์ให้ใครบ้าง และจะเช็คเป็นพิเศษ หากเขากดหัวใจให้ผู้หญิงคนไหน แบบนี้แหละครับ เรียกว่าหึงมากจนเกินไปครับ ข้อที่ 3 ระแวงเวลาเขาพาเพื่อนใหม่มาแนะนำ เพื่อนใหม่ก็เป็นอีกอย่างที่พิสูจน์ได้ว่าคุณขี้หึงเกินไปครับ ถ้าหากคุณระแวงว่าคนที่เขาแนะนำให้รู้จักอาจจะเป็นกิ๊กของเขาก็ได้ หรือผู้หญิงคนนั้นเธออาจจะแอบชอบแฟนของคุณอยู่ก็เป็นได้ อันนี้เรียกว่าระแวงจนเกินไปครับ มันอาจไม่ใช่เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้ คุณควรเชื่อใจเขาให้มากกว่านี้จะดีกว่าครับ ข้อที่ 4 กังวลเวลาที่เขาคุยโทรศัพท์นานๆเรื่องคุยโทรศัพท์ก็เช่นกันครับ ที่ทำให้คุณกังวล ยิ่งคุยนานเท่าไหร่ ยิ่งระแวงมากเท่านั้น คุยกับใคร เพื่อนหรือกิ๊กทำไมต้องรีบรับทำไมต้องเดินไปคุยที่อื่นทำไมไม่บอกว่าใครโทรมาทำไมตอนคุณโทรไปถึงรับช้าอันนี้ก็มากจนเกินไปนะครับ คุณผู้ชายเขาก็มีธุระส่วนตัวของเขา คุณเองนั่นแหละครับ ที่มีปัญหาเขาจะคุยนานหรือรับช้าบ้าง ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรใช่ไหมล่ะครับ ข้อที่ 5 เช็คโทรศัพท์ทุกครั้งที่มีโอกาส แน่นอนครับว่าคุณไม่ลืมที่จะเช็คโทรศัพท์ของเขาหรอก ถ้ามีโอกาสทุกแอป คุณต้องสกรีนหมด คุยกับใครบ้าง โทรหาใครบ้าง โหลดอะไรเพิ่มบ้าง ถ่ายรูปกับใครเพิ่มบ้าง แบบนี้มันก็เกินไปนะครับ คุณสาวๆ คุณต้องเคารพและเชื่อใจในตัวของเขาบ้าง ไม่งั้นก็ได้ระแวงไปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ถามว่ามีความสุขไหม ก็ไม่น่าจะมีนะครับ ฉะนั้นหากหึงก็เอาแต่พอดีพอดีจะดีกว่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 ข้อเช็ครู้เลยว่าคุณขี้หึงเกินไปหรือเปล่า จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณผู้หญิงท่านใดกำลังเริ่มสงสัยตัวเอง ก็ลองนำเอาไปใช้กันดูได้ครับ อาจยังแก้ไขพฤติกรรมของตัวเองกันได้ทัน คุณจะได้รักษาความรักของคุณให้ยาวนานยิ่งขึ้นต่อไปได้ครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ